ค่ะการทำงานกับ PASAYA ครั้งนี้นะคะ ก็ทำเกี่ยวกับหัวข้อการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะนี่ก็มีการไป search หาข้อมูลอ่าว่าที่มันกำสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันคืออะไรสาเหตุมันเกิดจากอะไร มันมีปัจจัยยังไงบ้างที่ทำให้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ได้ข้อสรุปแล้วก็ได้แนวคิดมาว่า มนุษย์เราเนี่ยค่ะเป็นกลไกสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้โลกนี้สมดุลได้มากที่สุด แต่ก็เสื่อมโทรมได้มากที่สุดเช่นกัน เราก็เลยหยิบเอาตรงนี้ค่ะมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน ซึ่งการทำงานครั้งนี้นี่ก็เลือกที่จะวาดสัตว์สงวนนะคะ สัตว์สงวนที่กำลังจะสูญพันธุ์ไป การวาดครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้คนได้เห็นแล้วก็ตระหนักถึงว่า เอ๊ะ สัตว์พวกนี้ทำไมมันถึงจะหายไป มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากน้ำมือมนุษย์เองหรือว่าภัยธรรมชาติเองก็ตามค่ะ แต่ว่ามันก็กำลังจะสูญพันธุ์ไป